สั่งนำเลาะนี่มันเป็นมักมันต้นดีลังบลองอันจะร่าง แต่ว่าลังโกนสง่าตัวดิลังโกอันร่าง แต่ว่าลังบลองอันตั้งร่าง
เตรียมไปก่อน
<laughs> แต่ว่าอืมเยี่ยม
อืมเอาเมมา
สบายดี ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Noysaolamed เนาะมื้อนี้น้อยก็มาอยู่ก้องต้นมักมันคือเก้าเนาะอันนี้มักมันเราจะมากินมักมันแบบสดๆมื้อนี้น้อยสิขออนุญาตเว้าภาษาละเมดเนาะเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นขอมา ให้เว้าภาษาละเมดมื้อนึงหรือว่าคลิปนึงเนาะมื้อนี้น้อยสิมาเว้าภาษาละเมดอะเฮ็ดคลิปกินมักมันสิ่งอีจีครอเว้าภาษาละเมดโอ้ยเพราะว่าน้อยต้องเมอระเมดแบบงดตีเมื่ออีเมืองผ้าโอ้ยงดแต่เนอุ่นเมอระเมดเด้ได้มาพี่หลังเมได้มาเปรี้ยงมันน้องลังกักโอ้ยให้กุนดุมน้องกักลังกักไอ้ระเมดเอเราน้องกักแกย่ำเรายังดิบเนาะมักมันยังดิบสิ่งอีจิตุซ่อมแบบเป็นมักมันตัวที่อันน้องลังกักอันให้กูตันดุมน้องจะสง่าจ้ะเนี่ยสง่าสง่าอืมลองจะด่างที่พวกนั้นมัน <coughs> สุกันแน่เว้ยสุกันแต่ว่าทางที่ซ่อมซ่อมสะอาดกันเลยอืมตั้งอันตั้งงานเดียวกูอ่านทั้งพี่ก็เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมที่สุดเลยงดงดตีเยงคนเป็นซ่อมต้องไม่เลยเอลกูส่งเอลกูตำอึมมันตั้มไม่เลยตัวเฮียนแต่เวียดจึงตำเราเกเวียดเกไปซุ่มหนักนี่มาส่วนแกตุคลอซ่อมแต่ส่วนแกเกไปซุ่มหนักนั่น
หลายแล้วเครื่องแบบทำเจียวได้ปะได้จำเจียวได้มะม่วง
เยี่ยม
รักมะม่วงบ่ได้
กินแม่เก็บจากนวลกินก็ได้
รักมะม่วง
อืมเนี่ยอืม <laughs> Pulang mẹ lên nặc.
เริ่มมีเริ่มมีมากันพอได้พ่อมีหน่อยๆน่ะ
อืม ปรีปกมันใช่ไง นึมอีเอลมาเปลี่ยนวิ่งตีเยงโอ้ยโควิดเพราะว่าเกะลูกกาวิ่งตีเยงเฮียนหนังสือตั้งเป็นเฮียนก็ อู้มา พักโรงเรียนเกลูกกาพักโรงเรียนโอ้ยสิก็ โควิดเด้เออ โควิดนึมอีกก่อนโควิดระบาดหนักเด้เกลูกกาวิ่งตีเยงแล้วก็โรงเรียนตั้งกูเป็นวัก เป็นเรียนออนไลน์หมดแต่ห้องพัก
นั่นปวด
ก็เลย หมดแต่ห้องพักจิมสงีโอ้ยก่อนปุงติลิงแปลลังก็ ตีลังตึกห้องพักเย็นจะกล้วยส่วนของแกอันมือรักไอ้นักหนัก เกียรปุงติลิซ้อมเปลเคง
ขณะคุณมานั่งนี่ก็มักเนี่ยนะ ได้เอ้ยลงได้เยอะ นั่งนี่สิเจือนเลยจะได้สิยืนมานั่ง
อืม
เอาค่อยเอา
เปลนักหนักโอ้ยแต่ที่ก็เปลหนักหรอก
มันเห็นเห็นกินอ่อนกว่ามันน้อย
เดเดมาเปลร่างโอ้ย อันมือ เอ็มไม่สิตุกะตุกะซ้อม
ๆนี่แหละเมื่อมันน้ำอะไรอีแหละมามา มันตำหัว
อืมมันตำหัว
เหมือนตำหัว
อ่าเหมือนเหมือนตำหัว
เอออันน่ะมันเห่า
อันนี้มันเห่าอ่า อันนี้มันมันเห่าเกเรา เวียดเกเราได้มามันเห่าได้มาเหมือน
มึงน้ากูบักเบ่งเบ่ง
เหมือนตำหัว กูสั่งเรามามาเฮ้ย เอลกูสั่งเลยเรามามา สั่งนำเราเนี่ยเปลมักมันต้นดีลังบลองอันจะร่างแต่ว่าลังโกนสง่า ตัวดิ ลังโกอันร่างแต่ว่าลังบลองอันตั้งร่าง <laughs> แต่ว่ากูสั่งเราตัวเดอจินเยี่ยมเดี๋ยวจะลองซ้อมกันแล้วเราตัวเดอเยี่ยมกว่าปึง ลองปะ
ผมเจอแล้ว
อืม จะร่างนี่เยี่ยม ตัวดิตั้งเยี่ยมเรื่องปึงตัวดิอัน อันจะจะเยี่ยมเยี่ยมจะจะเพราะว่าน้องน้อง
อยู่ภาคไม่เหนือนั่น
น้องอันสง่าเว้ยอันตึอันจะจ้าน้องแนน แต่ว่าอันตั้งเยี่ยมเพราะว่าลังบลองอันร่าง อ่า อืม เยี่ยม
ซึ่งเอามีมาหรอ
ทางการนี่มาอึมมันไอ้มัน จะจุงดเลย หัวตะอึมมังซ่อมเลยที่ปุกนั่น
แต่มันใหญ่ บุรีนะมันก็ใหญ่หน่อย
นี่มา เป็นตะด่างเลย
อืม
โอ้หนู
อืม
อะไรไงมา
นะ จะรีวิวละ จะเก็บมันเลย
นี่ได้มาปึงแปะกะซ้อม
โอ้ย
กูแลนั่น
โอ้ย
จะซ้อมกะแลเด้อ
โอ้ย โอ้เสียดายที่เก็บกับโฮ
จีมกู้ร่างนี่อันเติร์ดพี่ลองมั้ง ความจริงไอ้กูซ้อมพวกพี่ต้องเป็นเงียมอ่ะ
นายสั่งเขาให้นาย
อืม เงียม
แต่
กูแหละหลัก
เงียบมันแต่
เงียมอืมเงียมมันแซ่บ
เงียบ อืม
ก่อนปริยายำเลยก่อนปริยายำกูเซิงภาษาละเมีด ตึกน้ำโอเซิงมีอีกแต่เนี่ย นี่มอตะส่วนแกง นี่น้องกัก น้องลังกักไอ้ตัวเด้อน้องกัก แต่ว่าตัวที่ซ้อมน่าจะให้อันนี้กูเยี่ยม เพราะวันกักนั้น ซ้อมให้กูเป็น ก้อยวากเพราะใด อยู่เปลปริว อยู่เปลปริวแต่ยังเอใกล้ๆน้ำเปลปริวตัวไหน อ่า เป็นเปลกันนี่ แต่ว่าเปลปริวมันจะเปลหัวตะอึมมาน้อยเนี่ยตานั่น ตัวซ้อมให้กูเปลี่ยนให้คุณตุ่มน้องกัก คลิปนี้น้อยสิขอลาคราวได้ป่วยเพราะว่าไอ้ตังน้อยซ้อมไม่ลดเลยก็ออตุมึงอึมอันน้อย เพราะว่าน้อยก็จิข้อครอบเขาได้ปอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้อยเด้ก้อนละเมียดน้ำปึงก็แลเราน้อยจิโป้คลิปมาจูรมาเว้ยก็แลลำปึงฝากกดติดตามช่องเด้บ๊ายบาย